สวัสดียามเช้าครับผม ยามเบ็ดกบครับ ขึ้นได้ไป ห้าหกตัวอย่างนี้แหละ ยามสองรอบ รวมๆแล้วก็ได้อยู่ประมาณเก้าตัวพี่น้อง ยามเช้าที่มีกบติดบ่ นี่บ่ร้อน มีกบ ติดเบ็ดยังบ่เนาะ เพราะว่า บ่ได้มายาม บ่มีเหยื่อพี่น้อง ถ้ามีเหยื่อสิ ได้ตื้มกันอยู่ อ้าว ถือพี่น้องถือ แต่ว่ามันคือตาย ตายไหม มันตายพี่น้อง มันเป็นอย่างคือตายวะ อันนี้ก็บ่บ่ถือ เหยื่อมันตาย เหยื่อตายแล้วบ่ถือกับพี่น้อง เหยื่อมันบ่ดี นี่หลังนี้ก็บ่บ่ถือ ถือตัวเดียวพี่น้องเอ้ย หลุดเบิด พอบ่ได้มาหยามขึ้นหลุดเบิดเลย กบติดลงน้ำแตกสดๆอยู่ ถือตัวเดียว แต่ว่าตายซ้ำ เนี่ยพี่น้อง ได้อยู่ออมหนึ่งพู้นแล้ว บัดนี้สิพยายามแงบต่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าใส่แงบไว้เมื่อวาน สี่หลัง ที่ได้พยายามแงบลองเบิ่ง ว่าแงบมันสิถือจักตัวบ่ ว่านก็ ทำคลิปตอนไปใส่อยู่ครับ แต่ว่าเวลามาเปิดเบิ่งแล้วนะ ผมไปเปิด ถ่ายคลิป ในระบบของ ซี เค ว่าที่นี่เสียงมันบ่มีครับ ก็เลยต้อง ได้ ลบทิ้งหมดเลย คลิปที่ถ่ายทำเมื่อวาน ไปเปิดเบิ่งมันเป็นระบบ ซี เค โทรศัพท์มันบ่รองรับครับมันเอาภาพเข้ามาได้อยู่ แต่มันบ่ได้ประมวลภาพ บ่ได้ประมวลรูปภาพวิดีโอ เสียงมันเลยบ่มี เพราะว่าปกติผมใส่ หนึ่งพันแปดสิบ เพราะว่าความละเอียดผมใส่ ถ่ายในระบบของ เอ็ม พี ซี มื้อนี้ก็เลย ได้มาเบิ่งแต่ตอนมายามครับตอนใส่ก็บ่ได้เบิ่ง ไปรุ่นน้ำกันครับผม เนี่ยครับลังแรกอยู่ในคลอง มีเขาเนาะ เงียบแท้ โอ้ย พวกเขาพี่น้องเอ้ย พวกเขา นะครับหลังที่สอง ที่สองก็มีจัดเลยเนาะ มีจัดพี่น้องเลย มิดซีรีอยู่ มันยังเขานี่ปู ปูน้อย บ่เขาหรอกพี่น้องเอ้ย ที่กระเดียนตายเต็มเลย นี่คือเบียน กบบ่เข้า หลังสุดท้าย คันบ่ถือก็คือสิบ่ใส่อีกดอกแงบนี่ ใส่แต่เบ็ดก็พอ เออบ่ถืออีหลีพี่น้องเอ้ย ล้างขี้เดียนออกกัน เอา หลุดมือเลยพี่น้อง จมลงน้ำแล้วบาดนี้พูดอ่ะกิ้งลงน้ำไปละ ไปละ ไปละ ทิ่มเลยบาดนี้ เอ้ย บ่สมเลย บ่สมเฮ็ด เสียเวลาเฮ็ดทั้งมือนึง สุดท้ายบ่เข้าจักตัวพี่น้องเอ้ย บ่เอาดอก ใส่ เบ็ดเอาดีกว่า ทิ่มเลยพี่น้องบ่เอาแล้ว เพราะว่าใส่สองเทื่อแล้ว ก็บ่ค่อยเข้า สู้ใส่เบ็ดบ่ได้พี่น้อง นี่ ทิ่มเลยบ่เอาเลย ใส่เบ็ดยังได้กินกว่าพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะใส่เบ็ดยังได้กินกว่า ใส่แงบนี่บ่ถือจักตัวไหมบ่เอาเลยแงบ ทิ่มเลยพี่น้องแงบบ่เอาซ้ำ เสียเวลาเฮ็ดอย่างคัก เข้าหาใส่เบ็ดเอาดีกว่า สำหรับคลิปนี้ที่ได้จบไปส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง วิถีบ้านนา นาทมชาแนลเนี่ยนะครับเด้อ พอเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ